เปิดดวงเปิดทรัพย์รับปีมังกรทอง อยากเฮงฟังทางนี้ ช่อง แปด จัดทริปพิเศษที่จะพาทุกคนบินลัดฟ้าไปรับความเฮง ขอพรรับทรัพย์พามูต้อนรับปีใหม่กันที่ฮ่องกง แบบ สาม วัน สอง คืน พามูสุด exclusive พลิกชะตาชีวิต ให้เฮงปังรวยเวอร์ กับซินแสเป็นหนึ่งไหว้เทพเจ้าเสริมดวงธุรกิจ หนุนดวงการค้า คุ้มครองดวงชะตา ให้ชีวิตราบรื่น มั่งมีโชคลาภคนโสดได้คู่ คนมีคู่เสริมรักรุ่งพุ่งปัง เฮงครบจบในทริปเดียว พิเศษสุด รับการออกแบบลายเซ็นสุด exclusive จากซินแสเป็นหนึ่ง ที่จะให้คุณได้ลายเซ็นมงคลพิเศษแบบเฉพาะของคุณเอง ออกเดินทาง ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า มกราคมนี้ เพียงท่านละ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จองด่วน สำรองที่นั่งได้แล้ววันนี้ มาต้อนรับความเฮงกับซินแสเป็นหนึ่งกันได้ กับช่อง แปด พามูที่ฮ่องกง